กึกกองนภา โอยพร เน ไทย เมืองลำปางเขลางชื่อนี้ เสียงชื่อลือดีของดีไฟกว้าง ทานหินลือชานักหนาป่าป้าน พระธาตุหลวงงามศักดิ์สิทธิ์บ่น้อย รถม้านั้นแถมปลาแอวเตียวต้อยไปตามสายหั่นเวียงวัง เครื่องปั้นนั้นแล้วงามดังมนต์ขลังชื่อเสียงก็โด่งดังฝึกช้างตัวเจ้า งามแต่เราสาวเมืองไก่กา ลำปางล้านนาหน้าตาเป่งป้อย งามแต่แต่หนาหน้าตาอ้อยลอยไผก็มาท่ากลอยพอน้อง อยากจักมาหันใจมันห้ำห้องเสียงสนั่นก้องดวงไทย สาวเมืองลำปางรถม้าหน้าตาสดใส พอไปตรงใดสดใสพี่ดี ท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส นายกอัมพรฤทธิ์ดีเป่งโตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแรงกำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สาธุสาธุอนุโมทามิ กับวัตถุมงคลนะครับมารับที่พระอาจารย์ปุ้ยเลยนะครับ ในงานสรงน้ำองค์พระบรมธาตุเจดีย์วัดหาดเชี่ยว นะซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาได้ปากันสรงน้ำหลังจากหลวงพ่อมานพสุมังคโลได้ก่อร่างสร้างแปลงไว้เมื่อสาวสองปีที่แล้ว
ก็พระธาตุแต่กันฮัลโหลเปิดโทษกันฮัลโหล
บัดนี้เฮาท่านทั้งหลายได้ปากันมาสรงน้ำองค์พระบรมธาตุเจดีย์เป็นครั้งแรก ผู้บริหารลำปางกลอนประตู ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อมานพสุมังคโล ถวายรถเก๋งหนึ่งคัน <laughs> อนุโมทนาบุญด้วยครับ สละสลงคงขวายน้อมนำมายังมัทุบุภาราจาลงดอกข้อตอกดอกไม้น้ำขมิ้นส้มปล่อย อ้ออ้อยพระบรมธาตุเจดีย์วัดหาดเชี่ยว
โอสาวัตถียังวาสิโทมาโนสกามิโนหนตุ อนันตเถรเจ้าอากันสาปาเถรเจ้าเมื่อข้าปิ่นเงาโพธิญาณอย่างพญาจุงพิจารณาเมื่อที่พระเออันจะคงคอยหาปัจจัยตั้งธรรมนั่นเด้อแก้วตั้งสามเป็นที่เพิ่งโบตุลาภิกขุตั้งหลาย เทวดาแผงแหวนเข้าพระปานบ่อาจถึงมากระโพ โพจะอาหัน
เตสังโฆปะมะรูปังอนิจจวัตสังขารา
ครับ สาธุสาธุสาธุ ได้เป็นแก้วเป็นคุณเป็นบุญเป็นกุศลเนอ
อิจิตังหังโอปนาโสโยติ ระเตภวัน ตา ตจัตตารโอ
บริสุทธามรมนตินบราวันตามิก็ไว้ที่ราชาคโตเอโสพุทโธจะตนตัสสรุสัจตังปารณะโตพยานาปัญญุตัญญายังคงทางอาปันอาราธนาสังฆานิกา ในกาลนั้นปรมาโพธิสัตว์เจ้าสัญญานิโรธาหาปทาเน เจ้าก็นิพพานบัวรมนแล้วก็ปะถูดออกจากต้องหา
เอาช้าอยู่ครับ
วันนาทิสัมภวังวิรานิโกอิตัมปิสังนิโหตุยานิทัพพุทธานิสัพพุทิตังพุทธังตานิสัมมาคตาเทวมนุสสะพุทิตังสังฆัง
ครับองค์พระบรมธาตุอยู่ตั้งลุ่มเพเนอร์ สาวสองปีละสร้างมาปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อูเล่นอูหนัวเคยหัวกันม่วนอีแม่เหย
ได้มาแสดงพระสัทธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา